Revo Z Edition นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มาดูนะครับ เป็น option ตัวส่งออกนอกจะมีไฟสองเก๊ะนะครับ แล้วก็ไฟสองเท้า ในชุดติดตั้งผมจะเบิกชุดสายแท้มาเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งใน Revo ที่เก๊ะหน้าเราต้องถอดเก๊ะออกนะครับ มันจะมีชุดให้เราติดตั้งตัวไฟได้เลยนะ เห็นไหมว่ากิ๊บล็อกสายไฟทุกอย่างเราจะถูกวางไว้ในตำแหน่งที่เขาเว้าช่องให้เราใส่ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดเก๊ะเข้ามา คราวนี้เราจะมีไฟส่องเก๊ะและจะเห็นว่ามันมีรูให้ไฟลอดลงมาได้ option นี้ก็โดนตัดออกไปนะครับ ส่วนไฟสองเท้า อันนี้ข้างขวานะครับ หลังจากปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับ มันจะมีรูให้เราใส่ไฟสองเท้าได้ด้วยนะครับ และส่วนด้านซ้ายจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างด้านล่าง เราจะต้องเบิกตัวแผ่นปิดด้านล่างตัวนี้มานะครับ เราจะเบิกเป็นรุ่นแบบมีไฟสองเท้ามา มันจะมีรูแบบนี้นะครับ ต่ำกว่าปี ยี่สิบ ลงไปไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าไฟมันจะส่องลงมาผ่านรูตรงเนี้ย เมื่อกี้รูด้านขวาเราก็เห็นแล้วนี่คือรูฝั่งซ้ายของแผ่นปิดใต้ตู้แอร์นะครับ มาดูไฟส่องเก๊ะตอนมืดๆดูนะครับ เห็นไหมจะเห็นว่ามันมีไฟส่องเก๊ะแล้ว <coughs> ต่อมาชุดต่อมาเรามาดูไฟสองเท้านะครับ ว่าเวลามันติดตอนกลางคืนเป็นยังไง เนี่ยเราจะเห็นว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยไฟติดขึ้นมาแล้ว กลางคืนมันก็จะไม่มืดสนิทอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น option ที่ตัวส่งออกนอกมีแต่ตัวบ้านเราไม่มี เราสามารถเพิ่ม option พวกนี้เข้าไปได้เลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ อีกตัวนึงที่โดนตัดออกไปก็คือโช้คหน่วงเก๊ะหน้านะครับ ตัวนี้ก็มีแกนมายื่นมารับรอ เราก็ใส่แค่ตัวโช้คเข้าไป เวลาเราเปิดเก๊ะมันก็จะค่อยๆร่วงลงมาแบบนี้เลยนะครับ มันก็เป็น option ที่เราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ Ambient Light ด้านล่างด้วย ตัวนี้เป็นชุด Accessory ของทาง Toyota คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็ฝากดูกันยาวๆนิดนึงนะครับ เมื่อมันตัดแสงเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีไฟ Ambient Light ยิงลงมาตรงคอนโซลเกียร์เพื่อไม่ให้คอนโซลเกียร์นั้นนะมืดสนิทนะครับ และตัวด้านบนก็จะมีรางเก็บสายไฟให้แบบนี้เพื่อความเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะโชว์ไฟแสดงสถานะฝั่งซ้ายนะครับ แล้วปุ่มตรงกลางก็เป็น on off นะครับ ตัวเลนก็จะเห็นว่าเมื่อเรากดปิดปุ๊บมันจะเป็นสีเขียว พอกดเปิดปุ๊บมันจะเขียวขึ้นมาทันที option ตัวนี้ตัวเป็นเรือนไมล์ จี อาร์ Sport นะครับ ในรถตัวนี้จะมาเป็นไมล์ธรรมดา เราสามารถเพิ่ม option และดูงานสายไฟผมเนียนๆแบบนี้เลย เพิ่มสายไฟเข้าไปทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ตัวสายไฟสีสายไฟทุกอย่างเหมือนโรงงานหมดนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราสามารถใช้ระบบต่างๆของเรือนไมล์นะครับ เราก็จะใช้ปุ่มที่เราติดตั้งเข้าไปเพิ่ม แล้วก็เดินสายเข้าไปเพิ่ม ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ขึ้นมาตรงกลางนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมค่า Average ต่างๆของเรือนไมล์ได้เลย ตัวนี้จะเป็นก้านหน่วงที่ปัดน้ำฝนนะครับ option ตัวนี้ในตัวเริ่มต้นไม่มีนะครับ มันจะสามารถเวลากดลงหนึ่งครั้งนะ มันจะมีสามารถหน่วงในรอบเดินเบาได้จะมี แปด วิ หก วิ สี่ วิ สอง วินะครับ ตัวนี้ก็จะหน่วงในรอบเดินเบาได้อีก ที่เราสามารถเพิ่มเข้าไป ส่วนเซตกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นดำด้านมา เราสามารถใส่เป็นดำเงาเบิกตัวดำเงามาใส่เห็นไหมว่าสวย รถมันสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ มันดูมีมิติ รายการสุดท้ายจะเป็นตัว